เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะนะครับที่เคารพทุกท่านครับข้าพเจ้านายอนุชิต แว่นจลานะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะนะครับปฏิบัติหน้าที่การสอนรายวิชาลีลาศรหัสพ33201ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาโรงเรียนบ้านไผ่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นครับ โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ซึ่งได้ปฏิบัติงานนะครับการปรับประยุกต์การจัดการเรียนรู้และการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนครับซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ จากการจัดการเรียนการสอนนะครับรายวิชาลีลาศรหัสพ33201ครับระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องลีลาศจังหวะบิกินครับ ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ PLC นะครับแล้วก็สัมภาษณ์นักเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาลีลาศนะครับพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดความเข้าใจเกี่ยวกับการเข้าจังหวะนะครับของจังหวะลีลาศนะครับของโดยเฉพาะการก้าวเท้าให้ตรงจังหวะเพลงนะครับจึงไม่สามารถเต้นลีลาศตามจังหวะเพลงในท่าทางต่างๆของลีลาศได้นะครับทำให้ไม่สามารถผ่านการทดสอบในท่าทางต่างๆของลีลาศนะครับได้ดีเท่าที่ควรนะครับนอกจากนี้นักเรียนยังขาดความพึงพอใจนะครับในการเรียนวิชาลีลาศนะครับเนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่นะครับคิดว่าวิชาลีลาศเนี่ยเรียนแล้วไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับด้วยเหตุผลดังกล่าวครับทำให้ครูผู้สอนจำเป็นต้องค้นคว้าหาวิธีการนะครับเพื่อนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้วิชาลีลาศนะครับในการพัฒนาทักษะการเข้าใจจังหวะของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ประสบความสำเร็จครับ จากปัญหาดังกล่าวนะครับข้าพเจ้าได้ศึกษาวิธีการนะครับที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจจังหวะมากขึ้นนะครับได้มีการทดลองใช้เทคนิค และก็วิธีการสอนแบบต่างๆนะครับเพื่อหาวิธีที่มันดีที่สุดและก็เหมาะสมที่สุดครับที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความเข้าใจในจังหวะ หากไม่เข้าใจจังหวะเพลง การเต้นในท่าทางต่างๆ ก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับซึ่งในการสอนรูปแบบต่างๆนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้นะครับได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ท้าทายเนี่ยให้ผู้เรียนนะครับมีความอยากรู้อยากปฏิบัติในท่าทางต่างๆ ของลีลาศมากขึ้นครับ การสอนเทคนิคการสอนการฝึกนะครับการเข้าใจจังหวะถือเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะนอกจากจะทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าจังหวะเพลงได้ดีแล้วนะครับยังช่วยให้ผู้เรียนสามารถต่อยอดในการฝึกท่าทางต่างๆ ของลีลาศจังหวะบิกินนะครับรวมไปถึงจังหวะอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมลีลาศจังหวะใดๆนะครับผู้เรียนก็จะสามารถเรียนรู้และเข้าใจจังหวะนั้นๆได้นะครับจนสามารถเต้นประกอบท่าทางลีลาศในจังหวะต่างๆ ได้ดีนะครับการพัฒนาความเข้าใจจังหวะของลีลาศนะครับทำได้หลายวิธีเช่นนะครับวิธีการสอนนับตามจังหวะครับสอนแบบปรบมือตามจังหวะ การสอนแบบย่ำเท้าตามจังหวะนะครับแล้วก็การก้าวเท้าตามจังหวะครับวิธีการสอนที่กล่าวมานี้นะครับเป็นขั้นพื้นฐานที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะเป็นการให้ผู้เรียนเนี่ยได้เข้าใจจังหวะเพลง หากผู้เรียนนะครับเข้าใจจังหวะของเพลงนะครับผู้เรียนก็สามารถเต้นลีลาศในท่าทางต่างๆ ได้ดี รวมไปถึงนะครับลีลาศจังหวะต่างๆ ที่จะได้ฝึกปฏิบัติในลำดับถัดไปนะครับ เช่นจังหวะช้าๆเป็นต้นครับ ผู้เรียนก็จะสามารถฝึกปฏิบัติได้อย่างดีและคล่องแคล่วนะครับ เพราะว่าผู้เรียนเนี่ยได้ทำความเข้าใจในจังหวะของเพลงมาเป็นอย่างดีแล้วนั่นเองนะครับ วิธีการดำเนินการนะครับข้าพเจ้านะครับได้นำการสอนดังกล่าวนะครับ มาพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะการเข้าใจจังหวะลีลาศนะครับ ในจังหวะบีกินนะครับ โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ครับ 1ครับสำรวจสภาพปัญหานะครับ ก็ได้พบว่านักเรียนขาดความเข้าใจในจังหวะของลีลาศนะครับ จังหวะบีกินนะครับ2ครับศึกษาวิธีการฝึกการเข้าใจนะครับ จังหวะของลีลาศนะครับ จังหวะบีกินครับ3ครับออกแบบวิธีการฝึกครับ4ทดลองใช้และก็ปรับปรุงกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/10ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ครับ5ครับนำผลการทดลองมาพัฒนาให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนครับ6ครับใช้การสอนนะครับแบบกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/10ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ประเมินและสรุปผลการใช้นะครับ วิธีการฝึกแบบนับตามจังหวะ ปรบมือตามจังหวะ ย่ำเท้าตามจังหวะ แล้วก็ก้าวเท้าตามจังหวะครับ ผลลัพธ์นะครับ จากการที่ข้าพเจ้าได้นำวิธีการฝึกดังกล่าวนะครับ ไปใช้ในรายวิชาลีลาศนะครับ รหัสพ33201ครับ หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/10นะครับ ส่งผลให้การเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ มีดังนี้ครับ 1ครับ การเรียนรู้นะครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ นักเรียนสามารถผ่านเกณฑ์การประเมินนะครับ คิดเป็น100%นะครับ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับ นั่นก็คือ70%ครับ2ครับ นักเรียนนะครับที่เรียนรายวิชาลีลาศนะครับ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์การประเมินคิดเป็น100%เช่นเดียวกันครับ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายนะครับที่ตั้งเอาไว้70%นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ นักเรียนที่เรียนรายวิชาลีลาศนะครับ สามารถปฏิบัติกิจกรรมผ่านเกณฑ์การประเมินนะครับ ทั้งหมด 29 คนเนี่ยนะครับ คิดเป็น100%เช่นเดียวกันครับ จากการที่ข้าพเจ้านะครับได้นำเอาวิธีการสอนแบบนับตามจังหวะ วิธีการปรบมือตามจังหวะ ย่ำเท้าตามจังหวะนะครับ แล้วก็ก้าวเท้าตามจังหวะเนี่ยนะครับ มาใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/10นะครับ ในรายวิชาลีลาศรหัสพ33201 หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ พบว่าผู้เรียนสามารถนำไปพัฒนาทักษะการเต้นลีลาศจังหวะบีกินในรูปแบบการเดิน basic นะครับได้นะครับ หรือที่เราเรียกว่า basic walk ครับ แล้วก็สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปนะครับ ก็คือการนำวิธีการสอนดังกล่าวเนี่ยนะครับ ไปใช้กับเนื้อหาและก็แอปพลิเคชันนะครับ เพื่อการศึกษานะครับในหน่วยหรือเนื้อเรื่องอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ